คุณผู้ชมฮะมาดูอีกหนึ่งคนผมขอเปิดผังบุคคลที่เกี่ยวข้องอีกรอบหนึ่งคนที่เราจะพูดถึงต่อจากนี้ก็คือตัวของนายสืบศักดิ์เมื่อวานนี้เปิดใจกับเราแล้วบอกว่าเขาไม่ได้เกี่ยวเหมือนกัน
ค่ะ อืม
ข้อมูลที่บอกว่าเกี่ยวกับคุณสืบศักดิ์หรือว่าคุณกุ้งเนี่ยเขาก็จะมีการไปถ่ายรูปกับทั้งตัวของคุณธนงศักดิ์นี่คนตรงกลางเสื้อสีแดงล่าสุดคุณผู้ชมฮะเขาถูกเชื่อมโยงนี่ต้องบอกว่าเป็นข้อมูลของเจ้าหน้าที่นะเป็นข้อมูลว่าเขาเองเป็นคนขับรถไปรับเสี่ยแป้งก็คือหลังจากที่ตัวของสุเชษฐ์ขี่มอเตอร์ไซค์ตามกล้องที่เราได้ไปแล้วมันจะเห็นเก๋งสีดำใช่ไหม
ค่ะ
เก๋งสีดำไปปรากฏในกล้องวงจรปิดซึ่งเขาก็ยืนยันแล้วว่าเขาไม่ได้เกี่ยวและเขาก็ไม่ได้มีรถสีดำคันนี้ด้วยเหมือนกันล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวของเรามีโอกาสไปเจอกับตัวของเพื่อนบ้านแล้วกันเป็นเพื่อนบ้านหนึ่งคนที่รู้จักกับตัวของคุณสืบศักดิ์สรุปแล้วสืบศักดิ์มีรถเก๋งคันนี้ไหมฮะ
เขาบอกว่าปกตินะคะคือคนที่ให้ข้อมูลกับเราเนี่ยคือเขาเปิดร้านร้านขายของปรากฏว่าเขาบอกว่าเขาเห็นนะเห็นขับรถมาที่ขับมาที่ร้านคือ วีออสสีดำ
อืม
เนี่ยค่ะแต่จะเห็นขับกระบะที่มีโลโก้ของร้านตัวเองมาที่ร้านเป็นประจำมากกว่าส่วนใหญ่จะเป็นกระบะ
อ๋อ คือส่วนใหญ่จะใช้กระบะแต่ถ้าไอ้เก๋งวีออสที่ว่าเนี่ยเขาบอกเอาตรงๆนะก็ไม่ได้คับคล้ายคับคลาเท่าไหร่
ใช่ เคยมา อืม
แล้วก็ส่วนตัวก็บอกไม่รู้ว่าเขาเกี่ยวข้องหรือเปล่าแต่เท่าที่ผูกพันกับเขาพี่สืบศักดิ์ก็คนดีซึ่งเมื่อวานพี่สืบศักดิ์ที่ให้สัมภาษณ์กับเราอะฮะเจ้าตัวเองก็ให้สัมภาษณ์ดีมากเลยนะแต่เจ้าตัวปฏิเสธว่าไม่ใช่แต่ก็ยอมรับอะกล้องเนี้ยมันเป็นข้อมูลของเชิงลึกของเจ้าหน้าที่เขาที่เขามีการไปสืบสวนสอบสวนมาดังนั้นเรื่องนี้เองเนี่ยตัวของเพื่อนบ้านเขาก็ยืนยันว่าเออ ไม่น่าจะคุ้นแล้วก็ไม่น่าจะเห็นสำหรับกล้องที่เขาบอกว่าไปเห็นรถคันนี้ที่สืบศักดิ์ขับ อ่ะจบตรงนี้ฮะคุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งคนผังข้อมูลที่บอกว่าคนจะไปเกี่ยวอีกหนึ่งคนที่วันนี้เรามีโอกาสได้ไปคุยกับครอบครัวเขามาก็คือนายอัสฮันใช่ไหม
ค่ะ
นายอัสฮันเนี่ยเป็นคนที่ถูกเชื่อมโยงว่าเขาเองเป็นคนขับรถกระบะสีขาวแล้วก็ตำรวจไปยึดกระบะไปแล้วตำรวจไปสอบปากคำและบอกเอารถไปตรวจสอบอยู่กระบะขาวที่ว่ามันน่าจะไปเชื่อมโยงแถวๆรอยต่อตรงสตูลว่าเขานี่คันนี้ฮะว่าเขาเองอันนี้ข้อมูลตำรวจนะตำรวจบอกว่ารถคันนี้คือถูกมีการขับไปเพื่อที่จะนำทางไปดูว่ามีด่านหรือเปล่าถ้ามีด่านเนี่ยเขาจะได้มีการส่งซิกบอกว่าเฮ้ยอย่ามาอย่าผ่านแต่อัสซันอัสฮันเนี่ย
อืม
ก็ยืนยันว่าเขาไม่เกี่ยวข้องแต่ข้อมูลเนี่ยบอกเขาไปรับเงินห้าร้อยและเขาเองเนี่ยไม่รู้จริงๆว่าเป็นคนไปดูด่านเพื่อจะให้เสียแป้งหนีเขาอ้างว่าเพื่อนให้ไปดูให้หน่อยเพราะเพื่อนน่าจะเกี่ยวข้องกับขบวนการเกี่ยวกับคนขนของเถื่อน
ค่ะ
คุณผู้ชมวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยมีโอกาสไปคุยกับตัวของคุณพรฮะเป็นยายของอัสซัน ยายอัสซันว่ายังไงบ้างฮะ
ค่ะทางด้านของยายอัสซันนะคะคุณพรบอกว่าวันนี้อัสซันไม่อยู่บ้านเนื่องจากว่าเขาไปส่งภรรยาขายของแล้วก็ต้องไปดูแม่ที่ป่วยเบาหวานแล้วก็โรคไตอยู่ที่โรงพยาบาลเฝ้าแม่ทุกวันไม่ได้หนีนักข่าวแต่เจ้าตัวเนี่ยมีภารกิจเยอะต้องสู้ชีวิตไม่ค่อยอยู่บ้านหรอก ถามว่า วันที่หลานขับรถกระบะค่ะวิ่งนำรถเก๋งดำต้องสงสัยเพราะอะไร
อืม คือเขาบอกเขาไม่รู้จริงๆนะรู้เท่าที่รู้เท่าที่ถามหลานคือหลานบอกว่าเพื่อนโทรศัพท์มาบอกให้ออกไปหน่อยเพื่อนให้ช่วยเหลือก็เลยออกไปออกไปเสร็จก็ตามคำให้การเขาเลยเขาบอกเขารับเงินมาห้าร้อยจริงแต่ไม่รู้จริงๆว่านั่นคือการพาแป้งเปิดทางแล้วหนีออกไปมุ่งหน้าไปที่ท่าเรือดังนั้นเจ้าตัวยืนยันแทนหลานว่าหลานไม่ได้หนีตำรวจแล้วหลานก็ไม่รู้ด้วยว่าการไปครั้งนั้นจะเป็นการที่ลักษณะก็คือไปเปิดทางให้แป้งแต่คนที่โทรมาดันเปิดชื่ออีกหนึ่งคนที่ไม่ได้ถูกจับตอนนี้นะฮะก็คือในต้น
อืม อืม อืม
หลานบอกว่าต้นเป็นคนโทรมาบอกให้ไปดูหน่อยว่ามีด่านไหมหลานด้วยความรักเพื่อนก็เลยออกไปดูยืนยันไม่เกี่ยวจริงๆเอาฟังเสียงฮะ
ใช่ไหม
ทำ
ใช่
เห็นว่าเจ้าตัวไม่รู้หรอคะว่าโดนคดี
ไม่รู้ไม่รู้ไปรู้ที่พัทลุง อืม
เพิ่งรู้ว่าโดนคดีเสียแป้ง
อ่าใช่เขาไม่รู้เขารู้แต่รู้แต่ว่ารถวิ่งวิ่งนำอะไรนั่นแหละที่ว่าแบบนั้นน่ะเออ แต่ว่าคดีนี้เขาไม่รู้รู้เขาตกใจ
ว่ารู้จักผ่านคนชื่อต้น
อ่า อะไรงั้นน่ะเราชื่อต้นเรายังไม่รู้จักเลยเราวัยรุ่นไม่เคยรู้จักอ่ะ
แล้วมาเคยเจอต้นไหม
ไม่ไม่รู้จักด้วย เราเพิ่งได้ยินชื่อนี้ด้วย
หรอ
ไม่เคยได้ยินเลยเลย
ก่อนหน้านี้หลานไม่เคยเล่าให้ฟังว่า
ไม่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 เคย เราไม่เคยเล่าไม่เคยอะไรเรารู้ก็ตกใจเพราะว่าไม่เคย ดูแต่ข่าวเสี่ยแป้งแต่ไม่ได้ดูเรื่องพันนี้เพราะว่าพันนี้ไม่มีอ่ะเมืองนี้ก็ไม่ค่อยมีแบบนี้
อืม
อืม
ค่ะ
เรื่องอะไรไม่มี
อย่างตอนเนี้ยครอบครัวเรากังวลเรื่องอะไรบ้างมะ
กังวลเรื่องอะไรเดี๋ยวถ้าถามกังวลไม่กังวลเท่าไหร่หรอกไม่เครียดอะไรเพราะว่าไม่ได้ทำคือบริสุทธิ์ใจว่าทั้งหลานทั้งอะไรไม่ไม่ได้ทำจริงอ่ะ
อืม
บริสุทธิ์มากตรงนี้
ค่ะ
อ่าแต่ตัวเขาเองก็พูดเหมือนเหมือนกับเขาไปโดยไม่รู้ไง อย่างกับสมมุติว่าเพื่อนบอกว่าเฮ้ยกูก็แรงขับไปหน่อยวะไอ้นี่ภาษาว่าอืมกูมีรถกูเขาใช้กูก็ไปประเดี๋ยวเงอะก็กลับเขาก็กลับมาไม่ใช่ว่าไป หายไปเป็นคืนนะรู้ว่าเขาได้ไปทำความผิดใช่ไม่ใช่ อืม
คุณผู้ชมยายบอกว่าหลานพูดถึงคนชื่อต้น
ค่ะ
กลับมาตรงนี้ฮะต้นเป็นใครวันนี้มารู้จักกันหน่อย
อืม
ล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปหาต้นนะฮะแล้วต้นเนี่ยก็เป็นคนในชุมชนนี่แหละตอนที่เราไปที่บ้านของต้นต้นเองเห็นบอกไม่อยู่บ้านแต่ดันมีคนที่ให้ข้อมูลกับเราคุณผู้ชมฮะไปที่บ้านต้นกันก่อนวันนี้ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่จุดหนึ่งในพื้นที่ของจังหวัดสตูลเข้าใจว่าจุดนี้ต้นอยู่เบื้องต้นล่าสุดเรามีโอกาสไปคุยกับเพื่อนสนิทของต้นนะแล้วเพื่อนสนิทคนนี้บอกว่าเอาจริงๆนะคุยกับต้นรู้จักต้นแล้วอัสซันมาพูดถึงเนี่ยว่า ต้นเป็นคนโทรศัพท์มาบอกให้ไปเปิดทางพาเสี่ยแป้งหนีไอ้ตามกล้องวงจรปิดในพื้นที่ของสตูลที่เห็นเก๋งเยอะๆฮะเป็นไปได้หรือเปล่าวันนี้ผู้สื่อข่าวเราไปสอบถามก็คือคุณภพคุณภพบอกกับเราว่าถ้าตามกล้องวงจรปิดนะคือตอนนี้วงจรปิดมันยังไม่เห็นว่าตัวของ ในต้นเป็นคนนำทางไปจริงไหมแต่การรายงานของเจ้าหน้าที่บอกว่าอัสอัสฮันเนี่ยดันไปให้ข้อมูลว่าต้นโทรศัพท์ไปหา พบบอกว่าเท่าที่ผมรู้จักนะเอาตรงๆผมเองเนี่ยเชื่อว่าต้นเองที่เป็นเพื่อนสนิทผมไม่รู้จักกับเสี่ยแป้งแล้วเขาอยู่กันคนละจังหวัดด้วยเพื่อนผมอยู่สตูลเสี่ยแป้งเป็นคนในพื้นที่ของพัทลุงกล้องวงจรปิดรถในพื้นที่สตูลนะที่เห็นว่ากำลังมุ่งหน้าไปที่ท่าเรือดังนั้นมันมีโอกาสเป็นไปได้ยากมากๆว่าตัวของต้นจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ดังนั้นนะฮะเขาบอกเท่าที่เขาสัมผัสเพื่อนคนดีและอัธยาศัยดีมาก
รู้จักกันมาเป็นสิบกว่าปีแล้วครับ
อืมเขาเป็นคนนิสัยใจคอยังไงบ้าง
นิสัยใจคอก็เป็นคนดีนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับเพราะว่า ช่วยเหลือเพื่อนๆมากอะไรอย่างเงี้ยครับครับเพราะว่า
มาที่ร้านไหม
ก็เมื่อก่อนอะมาบ่อยอยู่มาบ่อยอยู่ครับแต่ว่าตอนตอนหลังเขาเขาไม่ได้มาแล้ว
ไม่ได้มาที่ร้านประมาณกี่วันแล้วคะ
ไม่ได้มาที่ร้านประมาณ เป็นเดือนแล้วครับเกือบเดือนแล้วเป็นเป็นเดือนแล้วครับใช่ครับ เพราะว่าตอนหลังตอนหลังพอผมมาเปิดร้านผมผมผมก็มาเปิดคนเดียวเขาก็ไม่ได้เปิดแล้วไง ใช่ครับ
เราพอทราบมาก่อนไหมคะว่าทำไม ทางตำรวจถึงเชื่อว่าเขาน่าจะไปเอี่ยวกับการหลบหนีของเสี่ยแป้ง
ไม่ไม่ทราบเลยครับเรื่องเรื่องเสี่ยแป้งนี่ผมผมไม่ได้ทราบเลยครับ ไม่ได้ทราบเกี่ยวกับรายละเอียดเลยครับว่าเขาไปเกี่ยวข้องกันตรงตรงตรงไหนยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ย ไม่เชื่อครับ เพราะว่าเพราะว่าไม่น่าจะรู้จักกันนะครับเพราะเพราะมันอยู่คนละคนละคนละจังหวัดกัน เพราะว่ามันอยู่อยู่พัทลุงใช่ไหมแป้งอยู่พัทลุงแล้วก็ผมอยู่สตูลครับ อยู่คนละจังหวัดกันแล้วก็เพื่อนผมก็อยู่สตูลไอ้ต้นอ่ะที่นักข่าวมาหากันอ่ะก็เพื่อนผมทั้งนั้นเลย แต่ว่าแต่ว่าตอนนี้คือเพื่อนผมอ่ะเขาไม่ได้อยู่สตูลนานแล้วเพราะว่าเขาก็ไปไปกลับกลับเขาก็ทำงานใช่ไหมล่ะใช่ไหมผมก็เปิดร้านขายเสื้อผ้าอยู่เงี้ยครับใช่
อ่ะคุณผู้ชมฮะวันนี้ต้นไม่อยู่แต่ถูกพาดพิงถึงและเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเกี่ยวข้องจริงเดี๋ยวน่าจะมีหมายจับเพิ่มเติมเพราะว่าตอนนี้ตำรวจกำลังสาวอยู่และกัมปนาทยังคงหนีถูกไหมและบอกจะมอบตัวในสัปดาห์หน้าต้นเองตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการ
ค่ะ
ถูกออกหมายจับหรือว่าถูกหมายเรียกแต่อย่างใด